นะคะคุณปออนบและคุณโออนุชิตค่ะ
อ่า อ่าผู้เป็น
และก็ยังมีน้องนักแสดงผู้หญิง
อ่าค่ะค่ะน้องข้าวปั้นค่ะอ่าน้องข้าวปั้นค่ะ
อีกหนึ่งคนนะคะน้องข้าวปั้นนะคะ
อ่ะระหว่างนี้พี่นก spoil นิดนึงสิคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะรักเธอที่ใจดี
อ่า เรื่องแรกนะคะ รักเธอที่ใจดีตอนแรกก็มีชื่อภาษาอังกฤษ เอ่อเราก็คุยกันว่าเอ๊ะเราน่าจะมีชื่อไทยบ้างเพราะว่าในเรื่องเนี่ยตัว ปอกับพี่โอเนี่ยเป็นพี่น้องกันก็ พี่ปอเนี่ยเป็นคนที่ทำดนตรีเล่นดนตรีทำทำงานอยู่ในสตูดิโออัดเสียงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ต้องแต่งเพลงแล้วพอดีเราก็ แต่งแต่งขึ้นมาด้วยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็เออใช้ใช้คำว่า รักเธอที่ใจดีเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นชื่อเรื่องไปเลยดีกว่าก็เลยเลยใช้ชื่อนี้ด้วยแล้วก็เป็นชื่อเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ด้วยสำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่องแรกอันนี้นะคะ
ก็มีคนเขาแอบไปดูแวบๆนะคะเขาก็บอกว่า โอเล่นเหมือนมากอะเหมือนแบบเหมือนแบบตีบทแตกเขาใช้คำนี้ก็เลยอ่ะเคล็ดลับคืออะไรคะมีพื้นฐานอยู่นิดหน่อย
ต้องต้องถามก่อนว่าคือตอนแรกอ่ะเราก็ไปกินข้าวกันนี่แหละแล้วก็หันไปหันมาแล้วก็แบบ โอ้พี่จะทำหนังสั้น บทเป็นอย่างนี้อย่างนี้โอเล่นไหม
วันนั้นโอก็เล่นให้ดูเลยครับ
ยังไม่ทันเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบเล่นเลยเดี๋ยวนั้นอธิบายอะไรจนนางก็เล่นเลยแบบเดี๋ยวก่อนโอพี่ยังไม่ได้บทเลยนะ เล่นเกินเล่นเกินก็ต้องแบบพยายามบอกโอใจเย็นใจเย็น
ครับ
อ่ะอธิบาย
ก็โอมีโอกาสทำงานกับน้องๆมาก็ก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็จะค่อนข้างคุ้นเคยแล้วก็สนิทกันทีนี้พอมาจะต้อง รับบทเป็นน้องๆก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งละเพราะว่ามันก็จะมีความกังวลอื่นๆตามมาซึ่งพี่นกก็สังเกตเห็นตั้งแต่วันแรกเลยครับว่า ไอ้นี่มันกังวลนี่นาสำหรับโอสิ่งที่กังวลมากที่สุดก็คือการที่จะต้องแสดง แสดงแสดงแสดงมากเกินไปคือสิ่งที่โอกลัวมากที่สุดซึ่งก็จะถามพี่นกตรงๆว่าอันนี้โอดูแบบแสดงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็เหมือนพี่นกก็เข้ามานั่งอยู่ในใจเลยครับก็ก็บอกไว้ว่าสิ่งที่พี่นกต้องการจากโอคืออะไร ความติดเล่นความไม่คิดอะไรความเป็นโอเนี่ยแหละคือสิ่งที่ ที่ต้องการอย่าไปคิดอะไรเยอะมากอะไรประมาณนี้ครับแล้วหลังจากนั้นก็มีโอกาสไปคุยกับน้องๆอยู่สองสามวันไปปลอมตัวเป็นเพื่อนๆเขาอะไรประมาณนี้ครับก็สนุกดี
จริงๆต้องบอกก่อนค่ะว่าเรื่องแรกเนี่ยโอรับบทเป็นน้องผู้ที่มีความพิการทางสติปัญญาคือ ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบ
ครับ
ไม่ได้เป็นดาวน์ซินโดรมไม่ใช่เป็นออทิสติกก็จะเป็นแบบเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยค่ะธรรมดาธรรมดา
อืม ทำไมครับ อาตูทำไมครับ
ตัดไปที่พี่อุ้ยและพี่ตู่หัวเราะแบบว่า ก็คือแบบว่าเราจะไม่รู้เลยว่าเอ๊ะคนนี้เป็น มีความพิการตรงไหนหรืออะไรเงี้ยจนกว่าเราจะเริ่มพูดคุยกับเขาดังนั้นก็ตรงนี้เราก็ทำการบ้านโอเองก็ทำการบ้านเลยไปหาน้องๆไปพูดคุยไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้วนกเองก็ช่วงที่พัฒนาบทอ่ะก็จริงๆแล้วบทอ่ะพูดถึงไปอีกแนวนึงแต่พอดีในช่วงเวลานั้นอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในสมาคมนิดนึงเรื่องของความรักอะไรต่างๆเกิดขึ้นมานกก็เลยไปเออไปไปทำการบ้านไปหาข้อมูลไปนั่งสัมภาษณ์น้องๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้น่าสนใจแล้วก็เออคนที่ต้องดูแลพวกเขาอะรับมือกับปัญหาตรงนี้ยังไงเรามัวแต่มองว่าเอ้ยเราจะให้เขากินข้าวยังไงกินข้าวตรงเวลาหรือเปล่าเป็นไข้ไม่สบายเราดูเขาแต่ร่างกายอะค่ะเราไม่ได้ดูว่าจิตใจเขาอะเป็นยังไงหรือว่าเวลาที่เกิดปัญหาอะไรพวกนี้ขึ้นมาคนที่ดูแลจริงๆอะจัดการมันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยเออเอาเอามาใส่ไว้ในเรื่องนี้แล้วก็เลยสร้างตัวละครสองตัวนี้ให้ให้มันมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นมาซึ่งก็เออเหมือนกับพี่น้องผู้เนี้ยดูแลกันมาตั้งแต่เล็กจนโต
ใช่ ใช่ ครับ อืม ครับ
จนกระทั่งแบบโอเคพี่เขาก็ดูแลตัวเองได้มีงานทำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเองก็ทำงานของตัวเองไปจริงๆก็มีความฝันที่จะแบบว่าเป็นนักแต่งเพลงหรือทำอะไรที่แบบว่าเป็นตัวของตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีภาระที่ต้องดูแลพี่ๆแล้วก็น้องข้าวปั้น พูดถึงเป็นตัวแทนของความรักที่เกิดขึ้นในในในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็จริงๆเราไม่อยาก spoil มากนะคะเราอยากให้ดูว่าตัวละครตัวนี้แบบเกิดขึ้นมาในในในจังหวะตรงนี้แล้วก็ตัวละครตัวนี้เกิดปฏิกิริยายังไงแล้วคนนี้จัดการกับปัญหาตรงนี้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในในในภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่
ค่ะ สนุกไหมคะข้าวปั้น เล่นกับพี่โอ
โอ้โห สนุกมากๆ
ข้าวปั้นเพิ่งเล่นหนัง
เพิ่งเคย
อ่า
ครั้งแรกค่ะ
เล่นใช่ค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกเกรงมากๆค่ะ พอรู้ว่าพี่นกสินใจแบบว่าติดต่อมาก็คือแบบว่ากลัวมากว่าจะทำออกมาไม่ดี แต่ว่าสุดท้ายคือพี่นกใจดีมากแบบมากกว่าที่คิดแบบว่านึกว่าแบบตอนตอนแรกเลยนะคะขอโทษนะคะนึกว่าพี่นกจะแบบดุดุ strict อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอจริง ๆ คือแบบ โอ้โห รู้เลยว่าทำไมถึงแบบว่าคนถึงรักพี่นกได้มากขนาดนี้ค่ะ
ค่ะคือตอนนกข้าวปั้นเนี่ยจริงๆก็ถ่ายโฆษณาเล่นโฆษณามากกว่านะคะแล้วก็เเป็นครั้งแรกที่นกนกอยากจะหยิบตัวละครคือไม่อยากให้แบบตอนนี้เราได้ดาราสองคนแล้วเป็นที่รู้จักเราอยากให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นมาในเรื่องนี้เป็นคนที่แบบ ไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครคาดหวังว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงคือถ้าเป็นดาราปุ๊บทุกคนก็รู้ว่าต้องเล่นได้แน่ต้องต้องเล่นอย่างนั้นต้องเล่นอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากให้คนแบบว่า ไม่เห็นอะไรนะคะทุกอย่างไปมันคือภาพภาพใหม่ที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะก็เลยเลือกข้าวปั้นมาค่ะ
อ่า แล้วก็สุดท้ายปอค่ะ ผู้กำกับท่านนี้เป็นไงบ้าง ช่วยเมาส์สักเรื่องสองเรื่อง โหดไหมคะ กี่เทคคะอะไรเงี้ย
ก็เหมือนที่ข้าวปั้นบอกครับ ตอนแรกทุกคนอาจจะมองว่าโหดนะครับ แต่ว่าใจดีมากครับ แล้วก็พี่นกจะค่อยๆอธิบายอ่าสิ่งที่พี่นกแบบต้องการหรือมุมมองต่างๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้ให้นักแสดงอย่างอย่างพวกเราได้ได้ได้ใช้ ทำการบ้านหรือว่าอ่าดึงสิ่งที่ตัวเองอยากนำเสนอออกมาด้วย ซึ่งก็ก็ดีใจครับ แล้วก็พร้อม support พี่นกแล้วก็ทางสมาคมด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือผมได้มีโอกาสไปเจอกับน้องๆนะครับ แล้วก็ มีความสุขมากเลยครับ มัน มันอยู่กับตรงนั้นแล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะ แล้วในฐานะที่มามาแสดงเป็นคนที่จะต้องคลุกคลีอยู่กับกับผู้พิการเนี่ย บางทีอ่ะเราไปมองเองว่าเขาอะพิการ จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่มากเหนือหรือน้อยไปกว่าเราเลย คือเขาเขาบางทีเราจะมองว่า อย่างคนดูแลเนี่ยอุ้ยต้องกลัวว่าออกไปข้างนอก คนจะมองลูกเรายังไงหลานเรายังไง คนรอบตัวเรายังไงหรือว่า หรือว่ามองว่าเราจะ ต้องดูแลเขาไม่ให้ไปทำความเดือดร้อนกับคนอื่น แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือแค่เข้าใจความเป็นเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิต แล้วเราก็อยู่กับเขาแบบเข้าใจจริงๆครับ แล้วก็ บางทีอ่ะคนที่เครียดอาจจะไม่ใช่ตัวผู้พิการก็ได้ อาจจะเป็นแค่คนที่อยู่กับเขาก็ได้อะไรเงี้ย ดังนั้นอยากให้หนังเรื่องนี้เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ อยู่กับเขาหรือแม้แต่กระทั่งคนข้างนอกที่มองเห็นเขาเนี่ยมองในรูปแบบที่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเราดีกับเขาเขาดีกับเรา เราทำอะไรที่ทำให้เขาตกใจเขาก็อาจจะตกใจได้อะไรเงี้ยครับ ก็แค่ให้เขาได้เป็นเขาอย่างที่เขาเป็นก็พอแล้วครับผมใช่ครับผม
เข้าใจ ค่ะแค่เข้าใจค่ะ
อ่าค่ะ คือเนื่องจากมีสองเรื่องนะคะขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งค่ะขออนุญาตค่ะ
ของพี่โอนะคะ
ให้ลง